ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 31 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอเอาละยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะเมื่อแมนยูเองนั้นตกลงมาร์ติเนสแล้วลุ้นแนบซานโชดีลเดือดก่อนที่จะปิดตลาดในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของฟาบิชิโอ โรมาโนยืนยันว่าแมนยูนั้นบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางด้านของเอเมเรโน มาร์ติเนสเหลือเจรจากับแอสตันวิลล่าโดยที่มีชื่อของจาดอนซานโชถูกโยงเป็นเงื่อนไขในการเสริมในดีลขนาดใหญ่ขณะที่เวล่าเองก็จับตาเซนเนอร์เรเมนและก็จิเอโกคอสตาเป็นตัวแทนในเวลานี้แทนนะความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังร้อนแรงเป็นไฟหลังฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังรายงานข่าวบอกว่าแมนยูบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอเมเรโด มาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาจากแอสตันวิลล่าในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาค่าตัวกับวิลล่าให้ได้ข้อสรุปโดยสื่อดังเปิดเผยในการพูดคุยครั้งนี้มีชื่อของจาดอนซานโชดาวเตะชาวอังกฤษถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่อาจจะเกี่ยวข้องกับดิวซึ่งอาจจะเป็นการพ่วงหรือว่าการเจรจาในลักษณะส่วนเสริมเพิ่มเติมในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยโรมาโนเองก็ระบุผ่านทางด้านของในทวิตเตอร์บอกว่าแมนยูบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับมาร์ติเนสแล้วเหลือเพียงแค่การเจรจากับค่าตัวแอสตันวิลล่าข้อตกลงกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีโดยขณะเดียวกันแอสตันวิลล่าก็เริ่มมองหาตัวแทนโดยที่ได้ติดต่อไปยังด้านของไบรอัน อันเวิร์ฟเพื่อจะขอซื้อตัวเซนเนอร์เบรเมนนายทวารเบลเยียมอีกทั้งยังจับตาตีโก้คอสตามือกาวของเปอร์โตเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในครั้งนี้โรมาโนยืนยันเพิ่มเติมบอกว่ามาร์ติเนสมีความต้องการจะย้ายซบยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างจริงจังและก็หวังจะให้การย้ายทีมเกิดขึ้นภายในตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งหากว่าดีลลุล่วงในครั้งนี้จริงจะเป็นการเสริมทัพสำคัญของทัพปีศาจแดงในฤดูกาล 2025 ในครั้งนี้ทันทีเลยนะเป็นว่างานนี้ในอีกประมาณไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะฮะน่าจะเห็นทางด้านของเอมิเลียโน มาร์ติเนสมาที่แมนยูอย่างแน่นอนนะองเดร โอนาน่า เป็นสำรองไปซะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หากยังไงสิงห์จ้องฮาร์เตอร์หากว่าแจ็คสันกลับตัวกลับใจไม่กลับมาเมื่อเชลซีกำลังพิจารณาคอราชฮาร์เดอร์ศูนย์หน้าดาวรุ่งของสปอร์ติ้งลิสบอนที่เคยมีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูเป็นหนึ่งในทางเลือกหลังจากที่นิโคลัสแจ็คสันต้องการจะย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ โดยงานนี้สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าเชลซีเองนั้นกำลังพิจารณาจากศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่แจ็คสันโดยเล็งเป้าไปที่ศูนย์หน้าฮาร์เดอร์ศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ของสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังเนื้อหอมในเวลานี้ เดิมทีเชลซีตัดสินใจจะขายคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูไปให้กับเอซีมิลานและกำลังจะปล่อยแจ็คสันไปให้กับไบเยิร์นมิวนิกหลังจากที่ตอบรับข้อเสนอยืมตัวพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดไปแล้วและอนุญาตให้ศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัลรายนี้เดินทางไปที่ประเทศเยอรมนีได้เพื่อเข้าการตรวจร่างกายอย่างไรก็ตามหลังจากที่เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีชนะฟูแล่มไป 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเบรียมดีแลฟเองศูนย์หน้าคนใหม่ได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าคาดการต้องพักประมาณราว 6-8 สัปดาห์ทำให้เวลานี้เหลือเพียงแค่เจาเปโดกองหน้าคนใหม่อีกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเหตุนี้เองเชลซีจึงรีบแจ้งไปยังไบเยิร์นมิวนิกเพื่อจะยกเลิกข้อตกลงแต่ว่าทางด้านของฝั่งแจ็คสันยังคงไม่หมดความหวังที่จะย้ายไปร่วมทีมแชมป์บุนเดสลีกาโดยที่เชลซีก็อาจจะเปลี่ยนความคิดยอมที่จะปล่อยตัวหากว่าข้อเสนอเปลี่ยนเป็นการซื้อขาดหรือไม่ก็ไม่ใส่เงื่อนไขบังคับซื้อขาดอยู่ในสัญญายืมตัวแทนข้อตกลงเดิมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยเท่านั้นเองนะก็เป็นว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะแต่ก็อย่างว่าไปซะแล้วทั้งที่ว่าแมนยูก็สนใจอยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอาร์ยังไงมีลุ้นได้เพิ่มเมื่ออาบริมกุนซือของแมนยูถกบอร์ดบริหารเสริมนักเตะในช่วงโค้งสุดท้ายในช่วงเสมอนี้โดยกันนี้บริเวณอาบริมถกบอร์ดบริหารว่าอาจจะเสริมทีมอีกครั้งช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายในช่วงเสมอนี้นะโดยความเคลื่อนไหวของฝั่งแมนยูที่เปิดบ้านชนะเบิร์นลีย์ไป 3-2 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 3 เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 4 แต้มขึ้นมาอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนทันทีอย่างไรก็ตามเกมนี้มาติอุส กุนญ่าและก็เมสันเมาส์ดาวรุ่งของทีมบาดเจ็บจนถึงขั้นเล่นต่อไม่ไหวทำให้ต้องเปลี่ยนตัวออกไปซึ่งทางด้านของฝั่งบริเวณอาโมริมกุนซือทัพปีศาจแดงก็ยอมรับว่าเป็นห่วงทั้งคู่เลยนะโดยช่วงแถลงข่าวหลังเกมดังกล่าวนักข่าวถามถึงอาการบาดเจ็บของทั้งสองรายในครั้งนี้บอกว่าอาจจะทำให้แผนการเสริมทัพของแมนยูนั้นมีเปลี่ยนแปลงหรือไม่อาโมริมให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้บอกเลยนะว่าผมคุยกับบอร์ดบริหารอยู่เสมอเพื่อพยายามที่จะปรับปรุงทีมทางนี้ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 ของเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดในวันจันทร์ที่ 1 กันยายนเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาของประเทศอังกฤษหรือว่าเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 2 กันยายนตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้เดี๋ยวได้ลุ้นกันนะฮะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าใช่ดีลของเอมิเลียโน มาร์ติเนสในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของแมนยู 3 เบิร์นลีย์ 2 อาโมริมชี้ผีควรจะยิงขาดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วยันไม่ห่วงตอนบรูโน่ซัดจุดโทษหรอกนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งบริเวณอาโมริมกุนซือทางด้านของฝั่งแมนยูเองยืนยันทีมควรชนะเบิร์นลีย์ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก่อนที่จะเฉือนชนะไป 3-2 จากลูกโทษในช่วงกดเวลาโดยที่บรูโน่ ฟ ร์นันเดสพร้อมแจ้งสื่อว่าเหตุที่ไม่มองจังหวะยิงเพราะว่ามั่นใจลูกทีมยิงไม่พลาดอย่างแน่นอนโดยกันนี้ทางด้านของฝั่งอาโมริมกุนซือผีแดงเองก็พา ทีมกำชัยประเดิมจนได้ในการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ในทีมน้องใหม่ซึ่งก็ไล่ตามตีเสมอเจ้าบ้านได้ตลอด2หนกระทั่งช่วงทดเวลาเฟอร์นันเดสก็ซัดลูกโทษให้กับทางทีมได้เริงล่าโดยที่นายใหญ่เรดเดวิลเองนั้นไม่มองการยิงลูกโทษอีกตามเคยเช่นเดียวกับการแพ้กริมสปี้ในศึกคาราบาวคัพรอบ2เมื่อช่วงกลางสัปดาห์นั่นเป็นสาเหตุที่3แต้มหากว่าคุณดูเกมในครั้งนี้เราสมควรชนะตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วและเราเองนั้นก็ control เกมนี้ได้แต่เราต้องต่อสู้จนถึงนาทีสุดท้ายเพราะสิ่งต่างๆนั้นสลับซับซ้อนหากคุณดูเกมในครึ่งแรกนะเรามีโอกาสมากมายที่จะได้ประตูคุณเองก็รู้สึกใช่ไหมว่าคุณ control เกมได้แต่ลูกทุ่ม1ครั้งและลูก set piece 1ครั้งทำให้เราเสียประตูทันทีผมก็ได้แต่ส่ายหัวเพราะว่าบางครั้งฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ตอนนี้เรามีเวลา2สัปดาห์สำหรับโอกาสมากมายเกมนี้เราต้องชนะแต่เราเองนั้นยังคงมีอะไรต้องทำอีกมากมายในครั้งนี้ซึ่งต่อข้อสอบถามถึงการไม่ดูเฟอร์นันเดสยิงลูกโทษกุนซือโปรตุเกสก็ได้เอ่ยบอกว่าผมอยากจะดูปฏิกิริยาของแฟนบอลมากกว่าในตอนนั้นผมกำลังคิดด้วยนะว่ามันค่อนข้างยุติธรรมดีที่เราชนะในเกมนี้และผมเองก็ไม่ได้คิดว่าบรูโน่จะพลาดเป็นหนที่2นะนอกจากนี้แล้วนักข่าวถามต่ออีกนะว่าถึงอนาคตของตนเองในครั้งนี้สักหน่อยไหมก่อนที่ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสจะสืบเท้าไปยิงลูกโทษที่เป็นที่สำคัญที่สุดโดยอโมริมเอ่ยบอกว่าไม่เลยนะผมแค่คิดถึงบรูโน่เท่านั้นว่าเขาเองจะไม่พลาดในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะก็ถือว่าเกือบนะผมแมนยูของเราเกือบหลับแต่กลับมาได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงแมนยูระส่ำเลยเมื่องานนี้อาโมริมกังวลอาการบาดเจ็บของเมสันเมาท์คุนย่าสังเวยเกมชนะพรีเมียร์ลีกนัดแรกนัดเมื่อวานนี้โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูนะผมของบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2025 นัดที่ 3 ที่เปิดบ้านเฉือนชนะเบิร์นลีย์ทีมน้องใหม่แบบผืดขึ้นคอ 3-2 แมนยูประตูชัยช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+7 จากจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์กัปตันทีมช่วยให้ปีศาจแดงคว้าชัยชนะนัดแรกในเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และเก็บเพิ่มเป็น4แต้มพุ่งขึ้นจากอันดับที่ 16 มาอยู่อันดับที่ 9 ในเวลานี้แล้วอย่างไรก็ตามแมนยูเองก็ต้องสังเวยกับอาการบาดเจ็บของมาติอุส คุนยาดาวยิงทีมชาติบราซิลและก็เมสันเมาส์มิดฟิลด์ตัวหลักของบริเบนอาโมริมโดยรายแรกถูกเปลี่ยนตัวออกมาพักตั้งแต่ช่วงนาทีที่ 31 ส่วนรายหลังถูกถอดในช่วงพักครึ่งโดยล่าสุดนั้นกุนซือแมนยูเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของมาติอุส คุนยาและก็เมสันเมาส์ในครั้งนี้บอกว่ามันยากที่จะเสียกุนยาและก็เมสันเมาส์ไปเพราะว่าเมสันเมาส์ต้องเล่นทั้งที่มีอาการบาดเจ็บมากถึง30 นาทีในครั้งนี้เลยนะ โดยผมกังวลในเรื่องนั้นในครั้งนี้อยู่พอสมควร เพราะว่าพวกเขาเองนั้นสำคัญกับเราในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เราจะรอดูกันต่อไป ผมไม่รู้นะว่าพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง และผมเองก็ยังไม่รู้ ว่าเราจะเช็คพวกเขาอีกทีไหม เราต้องการพวกเขาจริงๆหรือไม่ เพื่อที่จะแข่งขันได้อย่างเต็มที่ในครั้งนี้ อาการบาดเจ็บกับแมนยูทำให้ล่าสุดนั้นแมทธิอุส คุนญ่าเองก็ต้องขอถอนตัวจากทีมชาติบราซิลชุดทำศึกนะฮะฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้พบกับทางด้านของฝั่งชิลีวันที่ 4 กันยายนและก็โบลิเวียวันที่ 9 กันยายนในครั้งนี้ไปแล้วนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ